Now bust it open, let me see you get loose. It's going down for real. It's going down for real. It's, it's going down for real.
ผมซื้อดิรีบไปแม่งนี่
คิดว่าเจอพี่โอ๊ตนะ
เจอจีดีกูหมั่นไส้อยากล้างแค้นมากเลย
กูเจออยู่
มาหน้าอยู่กับควาย
ได้ไอ้
ใครวะที่พิมพ์อ่ะกระทืบแม่ใครไม่รู้โอ้โห
กูเดี๋ยว
โอ้โหมันมันเตรียมกันมานี่หว่ากำลังจะฆ่าพี่โอ๊ต
โอ้ไม่ทันว่ะกูจะตายหาแล้วกู
ฝั่งกูยังไม่ได้
เออหน่อย
แม่งเปิดมากูจะตายหาย
แบงค์พยายามพะโว้ไอจีด้วยนะ
ช่วยกูด้วย
โอ้อะไร
เอ๊ะเดี๋ยวเอานี่ไป
แจ็คอะไรที่รู้แจ็ค
โอ้ยคุณพี่เอกแม่งทำไมตีคนเลยวะ
ลายเวทเป็นมึงตาย
กูหายแล้ววะน่ะ
แจ็คพี่รู้แจ็คแจ็คจะทำอะไรแจ็คแจ็คพี่รู้แจ็คแจ็คพี่รู้แจ็ค
ที่ไม่ตาย
เฮ้ยมามา
เดี๋ยวเปล่าเดี๋ยวเปล่าพี่โป๊
ผมจะไหวผมจะไหว
โป๊ะพูดโป๊ะโป๊ะ
โอ้นี่เนี่ยโหปลาเข้าแค่เนี้ย
พี่โป๊ะบูพี่โป๊ะ
ใครมาใครเกิดแล้วก็เดินไปเลยนั่นแหละเออโหดแล้วใช่ไหมโหดแล้วใช่ไหมโหดแล้วใช่ไหมฮะลงมา
เริ่มกลัวแล้วเริ่มกลัวแล้ว
อีเอาไป
โอ้ต้องไปตัวเธอนั้นมันดับดับ
เฮ้ยเธอไปกาเปล่า
เคาน์เตอร์แล้วพี่พิมพ์ นี่เลย
เจเจสโนไว้เจสโนไว้เจสโนไว้
โดนเลยไม่ได้
โอ้ยบวกทอว่ะได้บวกทอแต่เอฟพีก็ไม่ถึง
พี่พิมพ์ผมโดนตาเก้าร้อยอ่ะพี่
เก้าร้อยเลยหรือ
ใช่แล้วพี่ลองดูแพรดูดิ
นี่นี่นี่
พี่
หมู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 
ยังไม่ตาย
พี่เอกอยู่ตรงไหนพี่เอก
ไอ้ใส่ลมเลยเนี่ย
โอ้ยชุลมุนชุลมุนวิ่งชอบชุลมุนชอบชอบ
ลงลงลงพี่
โอ้ย
เคาน์เตอร์อย่างเดียวเลย นี่เอาจนตาย ให้เอาจนตาย
แบงค์เอาไปแบงค์
นี่นี่คุณพี่โอ้โหไม่ไม่
อะไรอะไรทำอะไรแจ๊ค
ไอ้แมวแมว
อ้าวเอาติดโลมัน
พี่แจ๊คกระทืบพี่เอกได้ไหม
ได้ไหนวะไม่ง่ายแล้ววะ
นั่นน่ะพี่แจ๊ค
ไปซ้ำได้ไหม
นี่ใช่ไหมเอาเลย
ได้ครับ
แม่งเฝ้าลงมา
อุ้ยสะท้อนเลยแจ๊คหน้า
โอ้ยหาแล้วเนี่ยเอาอะไรใครกดซับอะไร
ทำไร
พี่เอกอยู่ไหน
โอ้เป็นลม
ล้มล้มเพราะอะไรวะเนี่ย
โอ้ยไม่ได้หรอก
พี่เอกผมไม่ขอแกนี่
มาแล้วเนี่ย
โอ้เมื่อกี้จะเคาน์เตอร์อีกลูกอ
นี่ไอ้พวกบ้าทั้งหลาย
นอนเลยกู หลับสบายเลย
โอ้ยเป็นอะไรวะ
เลือดกูโอ้ยยา
โอ้ยใคร
โอ้คาสิโน
ไปละ
มันไหลแล้ว
พี่แจ็คโคตรชิวอ่ะ
ดาเมจกูน่ารักมาก
แรงมาก
มึงพูดว่ารักมึงเยอะมากเลย
โคตรชิวอ่ะ พี่แจ็คขอตัดโล่
แบงค์แบงค์มีซับป่ะ แบงค์ขอซับหน่อยแบงค์
ที่ตายแล้วตัว
นี่มันหมาพี่เอกใช่ป่ะ
เฮ้ยมึงมองไงวะ
อ้าวพูดอย่างนี้ขอไปเลยดีกว่า
ขอปี
บวกแล้วบวกแล้วบวกแล้วแจมด้วย
โอ้ยสองคน
มันคอนมันจับตัว
แกนด้วยพี่แกนด้วยแกนด้วย
โอ้ยที่ตายแล้ว
พี่แจ็ค
จะตายอยู่แล้ว
ลุมแม่
ไอ้ที่ตายกดตั้งใหม่
ผมเนี่ยกด
ผมเป็นคนหมาทองดีกว่า
อุ้ยน่า
เข้ามา
บอม
โอ้โห
พี่ให้สาม
ยังทันอยู่ยังไหวอยู่
มาแดงเลย
บวกแล้ว
อีอีเอาไปไอ้เหี้ยเวลาไม่พอ เออหน้าแหกนะมึง
เฮ้ยพี่เปิดก่อนเด็กพี่พี่เปิดก่อนไม่เด็กพี่น่ะ
อะไรบูมพี่หันไปทางนู้น
ก็มันยังติดคูดาวอยู่เลย ทำไมกับไปผมไม่กับพี่ไป
ใครบวกเลยแหละ
อ๋อ
เอ๊ะ
ต่อยทีนึง
ผมนึกบวกคอลบอีกนะ ที่ผมก็น้อยเลยนะ
อันนั้นจะขอแกพี่ผมแดงนะ
ลอยไปอยู่ไหนวะ
พี่โอ๊ตไม่ตาย
หลุมเลยผมจำไม่ได้แล้ว
คิวกูก็ไม่มีเลยมึงก็
แกหลับแกหลับไว้
ตายแล้ววะ
หลับหลับตุ่นไว้หลับตุ่นไว้ อ้าว
อุ้ย
เฮ้ย
ลง
ระวังนะรันมาเองทำไมเล่า
ขอเลยขอเลยขอเลย เปิดแล้วอ้าวเคาน์เตอร์ไม่ทันเฉย
วันนานแล้วมอง
ให้เขาขึ้นกันตลอดเลย
ตายเลย
สวัสดีครับผม หัวกิวแคปเจอร์นะครับผมชื่อโอ๊ตนะครับผมก็ฝากติดตามคลิปวิดีโอผมด้วยนะครับผมมากผมขอบคุณมากครับผมผมครับ